พอฉันหยุด มันก็หยุด ฉันเร่งฝีเท้า มันก็เร่งตาม มันไม่ได้พยายามจะซ่อนตัว มันอยากให้ฉันรู้ว่ามันอยู่ตรงนั้น รถไฟเที่ยวสุดท้ายแล้วตู้โดยสารนี่ดูเก่ากว่าปกติแฮะ แต่ช่างเถอะง่วงจะตายอยู่แล้ว หวังว่าจะถึงบ้านเร็วๆนี้ พรุ่งนี้มีเรียนเช้าอีก เผลอหลับไปนานแค่ไหนกันนะ ทำไมอุโมงค์มันยาวจัง ปกติเส้นทางนี้ใช้เวลาไม่นานเท่านี้เลย นี่มันผิดปกติแล้ว รถไฟไปแล้วทิ้งเราไว้ที่นี่คนเดียว สถานีคิซารากิ ในชีวิตไม่เคยได้ยินชื่อนี้มาก่อนเลย มันเงียบเงียบจนน่ากลัว ทางออกนี่มันไม่ได้นำไปสู่ที่ไหนเลย ไม่มีรถ ไม่มีคน ไม่มีแม้แต่สัญญาณโทรศัพท์ เราติดอยู่ที่นี่จริง ๆ เหมือนถูกตัดขาดจากโลก ทางเดียวที่พอจะทำได้ตอนนี้คือโพสต์ลงโซเชียล อาจจะดูไร้สาระ แต่ตอนนี้มันคือความหวังเดียวของฉัน ได้โปรดเถอะ ใครก็ได้ช่วยตอบที นั่นไง มีคนอยู่จริง ๆ ด้วย โล่งอกไปที แต่เดี๋ยวนะ เขามีขาเดียว ชายชราขาเดียว กำลังกวาดพื้นในสถานีร้างตอนกลางดึกเนี่ยนะ ฉันถามทางเขา แต่เขาไม่ตอบ เขาแค่พูดว่าอย่าเดินไปตามทางรถไฟ แล้วก็ชี้ไปที่อุโมงค์นั่น เพราะถ้าเข้าไปในนั้นจะกลับออกมาไม่ได้อีก ฉันไม่เชื่อชายชราคนนั้น แต่แล้วฉันก็ได้ยินเสียงกลองไทโกะกับเสียงกระดิ่ง เหมือนมีงานเทศกาลอยู่ใกล้ๆ แต่รอบตัวฉันมีแต่ป่าที่มืดมิดและเงียบสงัด ฉันต้องไปจากที่นี่ ฉันจะไม่เข้าอุโมงค์นั่น แต่จะเดินย้อนกลับไปตามทางรถไฟ มันต้องมีทางออกสิ ต้องมี ฉันได้ยินเสียง เสียงคนเดินตาม พอฉันหยุด มันก็หยุด ฉันเร่งฝีเท้า มันก็เร่งตาม มันไม่ได้พยายามจะซ่อนตัว มันอยากให้ฉันรู้ว่ามันอยู่ตรงนั้น ฉันวิ่ง วิ่งแบบไม่คิดชีวิต เสียงกลองดังขึ้นในหัว เสียงกระดิ่งเหมือนกำลังหัวเราะเยาะ ฉันเห็นมันแล้ว มันอยู่ข้างหลังนั่น มันกำลังตามมา มีคนมาหา เขาบอกว่าจะไปส่งที่ปลอดภัย แต่เขาไม่ใช่คน แบตจะหมดแล้ว ลาก่อน